ก็ตื่นเต้นแล้ว รับของ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้ว โอเค ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย น่าคิดถึง น่าคิดถึง น่าคิดถึงเลย น่าคิดถึง อืม ไหนมาดูมุมกล้องคนอื่นแป๊บนึง นะ รับของหลังจากที่ไม่ได้มา เลย มารับของกันอันนี้จะรับไปแล้วนะ อันนี้น่าจะต้องเก็บ เก็บ เก็บตั๋ว เก็บตั๋ว อันนี้คือ เลเวล เราไม่ได้สนใจอะไร อืม คอมเมนต์จากอันนั้นยังอยู่ โอ้ my god โอเค แมปพัฒนาเยอะมาก โอ้ โอ้ มา มาทางนี้ ทางนี้แรง ทางนี้ของแรงนะ อยากบอก เอาเซ่ก็มาเซ่เอาเซ่ ก็เอาเซ่ก็เอาเซ่ก็เอาเซ่ มาเลย แต่ผมว่าชื่อด้านบนคุ้นๆนะ กัดแน่เลย กัดแน่เลย อืม เจ้าจะขำอะไรของเจ้า อู้ น่าสนุก น่าสนุกดีนี่นะ นั่นทำให้สนุกมากกว่านี้ละกัน <laughs> เหมือน เหมือนผม เหมือนผมชั่วร้ายยังไงก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเหรอ โอ้ my god โอ้ อันนี้ยิงมั่ว อันนี้ยิงเองผมไม่เกี่ยว อันนี้ยิงเองนะผมไม่ โอ้โอ้โอ้ ทีนี้ วางมือ ไม่ใช่ทางนี้ โอ้โห เพื่อนก็จัดการไปได้ก่อนแล้วเนี่ย เราก็ที่หกอย่างนี้ อืม เจอคน เจอคนเฉย ผมบูทไม่ได้ ผมบูทไม่ได้ แย่แล้ว มีธงอยู่ทำไม่ได้ ผมต้องเอา ผมต้องเอาเข้ามาตรงนี้ โอเค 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 ไปขโมยมาอีก ตอนนี้เรานำอยู่สองแต้ม เราจะการไป สามคน สามคนหรือสี่คนก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวตายไปให้ <laughs> เอาธงเลย อืมต้องรอให้ทีมเรามาเอาธง โอ้ ทางนี้มาเยอะเหรอ ไหน โอ้ my god โอ้ จุ๊บ อ่า เสร็จผม ไม่รู้ตัวเลย ว่ากำลังโดน เอาธงไป ยังไม่รู้ตัวด้วยตอนนี้ จะคาดหวังหรือเปล่านะ จึ๊บ ตอนนี้จะคะแนนเท่าไหร่เนาะจึ๊บ อ้าว ผมได้เอามา คิดว่าเอามาแล้ว โอเค จึ๊บ โอเค พอระวังด้านบน เฮ้ย จ้าเอ๋จะไปไหน จ้าเอ๋ขอรับ จ้าเอ๋จะไปไหนจะไปไหน เอ๊ะ อ๋อ เฮ้ยเจ็บ <laughs> โคตรเก่ง มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยทีมฟ้ามาหาแล้ว ทีมฟ้ามาหาแล้ว ทีมฟ้ามาหาเธอแล้วเออ เราเกิดใหม่ได้ <laughs> โดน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  ใหม่ได้เสมอครับเกิดใหม่ได้ โอเคเปลี่ยนพื้นที่แล้วโอเค เราตึง ตึงมืออะตอนนี้ตึงมือ อะไรทำไมเรายิงเอง <laughs> โดนอ้าวแหลก อ้าว เฮ้ยจิ๊บ โอ้ผมเอาปืนคู่มาแต่ไหน <laughs> ไหนขอลองทดสอบปืนคู่หน่อย ทดสอบปืนคู่หน่อย ขอทดสอบหน่อยเถอะ อย่า อย่า มาเลยเข้ามา Come on Come on Come on now เอาไส้เอาไส้มาหาไส้เอาไส้เอาไส้เอาไส้ เอาไส้ เอาเซ่ เอาเซ่เรามีสองแปรนะ มาเซ่ มาเลยมา อย่าเข้าก็เข้ามา ไอ้ ของขวัญ ไหนดูหน่อย ของดีขนาดนี้เลยหรือ สงสัยไหมครับ เออ เอาใส่มา มาเลย มาเลยเซ่ ว้าฮ่า ว้าฮ่ามาเลยมาเลยมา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 เข้ามาเข้ามา ไอ้จิ๊กก็เข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ดาวน์ เอาเลยเอาเลย ตอนนี้เรานำตอนนี้นำ นำอยู่เอ๊ะ ยา ยา อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยฮะ ผู้ใดฮะ อยากโดนบ่ฮะ จ้าเอ๋ตัวเอง อ่า ยา คิดว่าข้า ข้าจะ ข้าได้เหรอคิดว่าข้าได้เหรอฮะ ข้าไม่ได้หรอก โหดกว่า เอาสิ แชมป์ยิงปืนนะ ยากอยู่นะเนี่ยยากอยู่ยากอยู่ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆอืม ฮานอ ฮานอโดนเต็มเต็มขอรับ <laughs> ยา ยา เฮ้ยยา ว้า ยา เปลี่ยนปืนเลย <laughs> ไว้ว่าใช้ปืนไหนก็โหดทั้งนั้นนั่นแหละ เฮ้ย ด้านหลังครับขน้อง ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง หลังด้านหลัง ระวัง ระวังด้วยสิ ระวัง เธอจะหายิงแล้ว อืมโดนซะ โอ้ my god skill อย่างเท่อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อืม โอ้โหสะใจมาก ยา อุ้ย โดน โอ้ย ยิงระดับ top เซิร์ฟสำเร็จยิงระดับ top เซิร์ฟสำเร็จอะไรแบบนี้ป่ะ เอาใส่ เอาใส่ เอาเลยเอาเพื่อ อะไรน็อปเตอร์ดาวอะไรน็อปเตอร์น็อปเตอร์ โอ้ ยา ยา อุ้ย อืม กะไม่ได้ให้ยิงเลยอืมอืม โอหลีเกต ยา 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 อ่า อ่า มาเลยมาเลยมาเลย เพื่อ ไม่